ประชาชนมอบอำนาจให้กับนักการเมืองมาบริหารประเทศแล้ว แต่ทำระยำกัน นะแล้วก็ทำเหี้ยกันไง ทำเหี้ยจริงๆคือเขากำลังเลี้ยงเหี้ยไงเพราะว่ามันไม่สามารถจะหารายได้เข้าประเทศก็ส่งเสริมประชาชนเลี้ยงเหี้ย นะก็มาทำเหี้ยมาเลี้ยงเหี้ยกันไง แต่แล้วเป็นไง ก็บริหารราชการแบบนี้หน่อมแนมปีกว่าแล้วประชาชนไม่ได้ลืมตาอ้าปากเลยมีแต่ร่องรอยที่จะเกี่ยวกับการทุจริต นี่คิดอีก คิดโครงการจะสร้างบ้าน ให้กับคนยากคนจนบอกเดือนละ 3,000 ผ่อนเดือนละ 3,000 มึงไปดูก่อนสิ หลายจังหวัดเจ๊งบงหมดแถวจังหวัดบ้านผมนครราชสีมาไปดูสินะการเคหะ สร้างสมัยในวัฒนาเมืองสุขตอนนี้ติดอยู่ในคุกติดคุกอยู่ โครงการนี้มีตั้ง 4-5,000 หลังเหลืออีก 3,000 หลังร้างหมดครับสร้างเสร็จแล้วด้วย แล้วยังมีหลายๆจังหวัดภาคใต้ เราจะทำทำไม คือนักการเมืองเนี่ยเขาจะคิดโครงการต่างๆต่างๆเพื่อหาผลประโยชน์เฮ้ยสร้างบ้านถนัด อย่างน้อยมันก็หาผลประโยชน์จากการก่อสร้างหาผลประโยชน์จากผู้รับเหมาที่มาทำนู่นทำนี่ ไอ้เรื่องทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันจะไปสู่การทุจริตหรือเปล่า ทำไมทุจริตผมถึงบอกไง มึงไม่ชั่วแล้วไปกลัวทหารทำไม อยู่ๆทหารเขาจะเอาปืนใหญ่ออกมาเขาจะเอารถถังออกมามายึดอำนาจรัฐบาลชุดนั้นมันไม่มีทางหรอกครับ เขายึดอำนาจจากรัฐบาลยึดอำนาจจาก คณะรัฐบาลที่ไปซื้อเสียงมาแล้วก็มาเป็นรัฐบาล เขาไม่ได้ยึดอำนาจจากประชาชนเพราะพวกมึงเป็นประชาชนพวกคุณเป็นประชาชนเนี่ย คุณมอบอำนาจให้เขาแล้ววันเลือกตั้ง คุณใช้เวลา3 นาทีไม่ต้องคิดหาอะไรเลยบางคนรับ500บางคนรับ1,000กูก็เข้าไปกาบัตรให้มันเป็นรัฐบาล แล้วทำไงตอนนี้ร้องแรกแขกกระเชืออะไรเขาก็ไม่ฟังอำนาจมีก็แล้วนี่กูได้อำนาจแล้วกูบริหารตามใจชอบไม่ต้องฟังประชาชนพูดมากนะเอาไปคนละหมื่นคนละหมื่นคนละหมื่น นี่คือบริบทของนักการเมือง แต่เมื่อ การเข้ามาของนักการเมืองเพื่อที่จะมายุ่มย่ามกับทหารเขาเนี่ย ไม่ใช่แต่ต้องไม่ได้ แต่ทหารเนี่ยเขามีจอมทัพ และจอมทัพเนี่ยเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดระยะเวลา หลายศตวรรษมามีใครมายุ่งบ้าง เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายสภากลาโหมไม่มีแต่ทักษิณเนี่ยหรือในเหลี่ยมเนี่ย เขาเจอเรื่องนี้มาเขาก็อยากจะแก้เรื่องนี้ไม่ให้ใครมาล้มอำนาจเขา เขาถูกยึดอำนาจเมื่อปี 2549 ก่อนจะไปประชุมสหประชาชาติเขาบอกแล้วไม่มีแล้วยึดอำนาจไม่มีแล้วผลสุดท้ายไปไม่ทันค่ำคืนเลยพลเอกสนธิบุญยรัตกลินยึดอำนาจเปรี้ยง ปี 49 พอปี 57 น้องสาว นายกปูโดนอีก โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วก็มาตอน ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้คือนายกรัฐมนตรีนะแพทองพวยเนี่ย อาจจะโดนอีกครับ พ่อโดน อาโดนแล้วอาจจะเป็นลูกสาวก็เป็นไปได้ไม่มีใครที่จะยืนยันได้ว่าจะมีการยึดอำนาจหรือไม่ยึดอำนาจ ถามว่าจริงๆเนี่ย ควักหัวใจทหารดูเขาก็ไม่อยากทำ คือเขาทำแล้วเขาบริหารไม่ได้เขาไม่ได้เรียนการธุรกิจมาไม่ได้เรียนการ บริหารประเทศมา เขาบริหารไม่ได้มันก็ยิ่งทรุดหนักไปอีกเพราะในหลายๆประเทศเขาไม่มีแล้วยึดอำนาจ ผมถึงบอกว่าเขาไม่อยากทำ ถ้ารัฐบาลไม่ชั่วแล้วกลัวทำไมไม่ต้องกลัว นี่คือกลัวแบบสลังหว่างไง ก็ สุทินคลังแสงเป็นแล้วไม่พอใจมาภูมิธรรมสหายใหญ่เป็นแล้วไม่พอใจก็จะเอาแสบๆในพรรคเลย ถามว่าทำไมถึงแสบๆคันๆเพราะจาตุรนต์ไม่ยอมใครไง ไม่ยอมใครตอนยึดอำนาจโดยพลเอกประยุทธ์เขาให้ไปรายงานตัวกัน จาตุรนต์ไม่ไป ไม่ไป ถามว่าทำไมกูต้องไปด้วยก็กูไม่ไปมีอะไรปะก็โดนคดีไง โดนคดีไม่ไปรายงานตัวกับคสช.แล้วก็คสช.ก็ปิดเส้นทางการเงินของจตุรนต์หมดไม่ให้ใช้เงิน ยึดเงินจากธนาคาร ยึดเงินจากธนาคาร ห้ามเดินทางออกนอกประเทศ นี่จาตุรนต์โดนมาแล้วแต่เขาก็ไม่กลัว ผมถึงบอกว่าจาตุรนต์ชนแหลก เมื่อจาตุรนต์ชนแหลกนายใหญ่เขาชอบคนอย่างนี้ เขาก็ตบโต๊ะผางเลยบอกจาตุรนต์เหมาะที่สุดที่จะมาชนกับทหาร จะมาชนกับทหาร แล้วเขาเป็นคนไม่ยอมใคร ต้องการจะเปลี่ยนแปลง กฎหมายสภากลาโหมให้เอานักการเมืองเข้าไปนั่งเป็นกรรมการด้วยเพื่อป้องกันการปฏิวัติเพราะนายใหญ่เขากลัวการยึดอำนาจกลัวการปฏิวัติจนเขาเรียกว่า กลัว จนขี้แตกอ่ะจนขี้แตก ยังไงเขาก็ไม่ยอม ไม่ยอม นี่ก็คือความเปลี่ยนแปลงที่นายใหญ่ต้องการจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในวงการทหารโดยไม่ยึดอำนาจ ถ้ามีข่าวจะยึดอำนาจ ฝ่ายการเมืองโดยนายกรัฐมนตรีเนี่ย ย้ายเลย ย้ายใครจะก่อการปฏิวัติข่าวมันต้องเข้าหูของรัฐบาลอยู่แล้วย้ายเดี๋ยวนั้น ย้ายเดี๋ยวนั้นทำเดี๋ยวนั้นไม่ให้ยึดอำนาจนะแต่หลายคนบอกมึงทำยังไงก็ทำไม่ได้ เขามีปืนน่ะทหารมีปืนเขายึดอำนาจแล้วก็จะฉีกรัฐธรรมนูญ เขาจะฉีกรัฐธรรมนูญทิ้ง ฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งจะไปเอาอะไรเขาอะเอาเขาเป็นกบฏเหรอเขายึดอำนาจเสร็จ เขาก็ดำเนินการทำอะไรครับนิรโทษกรรมตัวเอง นิรโทษกรรมตัวเอง เมื่อนิรโทษกรรมตัวเองแล้วเขาก็ไม่มีความผิด เขาไม่มีความผิด นะเขาถึงยึดอำนาจได้ ฉะนั้นไอ้การที่นักการเมืองกลัวทหารยึดอำนาจเนี่ย ไม่ต้องไปกลัวหรอกครับเขาจะยึดจริงๆเขายึดได้อยู่แล้ว เขายึดได้อยู่แล้วแล้วเขาไม่กลัวนักการเมืองผมถึงบอกไม่ชั่วและกลัวทำไม นี่คือเรื่องราวที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในปีใหม่นี้ ในปีใหม่ 2568 นี้ จะเกิดขึ้นแน่นอนคือเรื่องของการยึดอำนาจหรือไม่ยึดอำนาจแต่ทักษิณก็สู้ครับนายใหญ่ก็สู้โดยจะเอานักการเมืองที่แสบสันที่สุดนักการเมืองที่ ชนแหลกที่เขาเรียกจาตุรนต์ชนแหลกมาปรับคณะรัฐมนตรีแล้วเอามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเรามาดูกันต่อไป ดูบทบาทของทักษิณว่าจะถึงตอนนั้นไหมจะพ้นไหมเพราะว่าในวันเร็วๆนี้ในเดือนนี้ ที่เขาบอกว่าปปช.เนี่ยจะต้องส่งเรื่อง ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับเรื่องของ คนป่วยชั้น 14 ครับ พี่น้องทั้งหลายครับผมอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ให้ท่านดูตามกันต่อไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในปี 2568 นี้